สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้จะได้มาบอก ระยะเวลาในการซ่อม ฝาผนังดินนะครับ ระยะเวลาในการซ่อมฝาผนังดินนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของผู้ใช้นะครับ ว่าเฮาสมควรจะ ซ่อมเวลาใดนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นผนังดินบ้านอย่างซี่นะครับ หรือกำแพงนะครับ ต่างกันนะครับ ถ้าบ้านนี่อยู่ใน ห่มหรือว่าบ่โดนแดดบ่โดนฝนจังซี่ก็ อายุการใช้งานจะยาวนะครับ แล้วก็พิจารณาเอาว่าสมควรซ่อมตอนไหนนะครับ สำหรับกำแพงนะครับก็โดนฝนโดนหยังจังซี่นะครับ ก็ เบิ่งว่ามัน ร้าวแตกง่ายบ่จังซี่นะครับ แต่สำหรับของแอดเองนะครับ เป็นโรงเตานะครับ เป็นฝาผนังดินโรงเตานะครับ การใช้งานก็จะสั้นลงนะครับ การแตกร้าวนี่ก็เป็นปกตินะครับ เพราะว่าโดนความร้อนนะครับ แล้วก็การส่วนผสมตอนที่แรกที่แอดเฮ็ดนั่นก็ บ่ได้สูตรปานใดนะครับ แต่ที่นี่พอมารู้สูตรแล้วก็รู้เทคนิคมันก็จะดีขึ้นนะครับ ด้วย การที่ว่าเฮามีประสบการณ์นะครับ สำหรับเวลาจะซ่อมนะครับก็คืออย่างเช่น ถ้าเป็นบ้านดินนะครับ กะประมาณนะครับ บางที่นะครับ ถ้าเกิดมันแตกร้าวก็รีบซ่อมเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการพังทลายง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิด บ่มีรอยแตกร้าวเราก็บ่ต้องได้ซ่อมนะครับ เข้าเรื่องมาของแอดนะครับ แอดใช้งานก็คือนะครับ ข้างบนนะครับจะเป็นสั้นของการวางฟืนวางหยังจะรองรับน้ำหนักนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ต้อง อายุการใช้งานก็เฮาก็ต้องรีบซ่อมนะครับ รีบเฮ็ดนะครับ รีบฉาบให้มันหนาเข้าไว้นะครับ แล้วก็ โดนความร้อนอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวที่เฮ็ดให้ เกิดการผุพังง่ายนะครับ อันนี้ก็ต้องรีบนะครับ สำหรับของแอดนี่ใช้งานมาประมาณ นะครับ6 เดือนนะครับ5-6 เดือนได้แล้วนะครับ กะเบิ่งนะครับ แอดก็ต้องรีบซ่อม เพราะว่า ถ้าเกิดปล่อยไปนะครับรอยแตกร้าวมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าด้วยความแห้งนะครับ แล้วก็ด้วยบวกกับความร้อนนะครับ เราก็ต้องรีบซ่อมในส่วนนี้นะครับ ถ้าเกิดปล่อยไปไว้โดนๆมันจะเกิดความเสียหายไปมากกว่านี้ แล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกิดการพังทลายมาได้นะครับ คลิปนี้ก็เลยมาบอกกันนะครับว่า ฝาผนังดินนะครับ ระยะการใช้งานเราจะซ่อมตอนใดจังซี่นะครับ จะต่อเติมตอนใดจังซี่นะครับ ก็แล้วแต่จุดประสงค์วัตถุประสงค์ของ การใช้งานของ ฝาผนังดินของแต่ละอย่างนะครับว่าแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วก็สภาพ ของฝาผนังนะครับหากเกิดการชำรุดเราก็รีบซ่อมเลยนะครับบ่จำเป็นต้องรอเวลานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ